สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันอังคารที่2กุมภาพันธ์นะครับ2564วันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่าแม่อยากจะพิชิต 1,500 จุดนะแต่ก็ไปไกลได้สูงสุดเพียงแค่ 1,496.46 จุดนะแต่ก็เจอ แรงขายทำกำไรออกมาเรียกว่าวันนี้ต้องบอกว่าหุ้นในกลุ่มของแบงก์ใหญ่นะเรียกว่าถูก กระหน่ำขายนะครับทำให้ราคาหุ้นทั้ง K-Bank SCB นะครับ BBL เนี่ยปรับตัวลดลง นะครับในขณะที่หุ้นตัวใหญ่ๆตัวอื่น sector เรียกว่าหลักๆของแต่ละตัวเนี่ยต้องบอกว่าแต่ละที่นะครับถือว่ามีบทบาททำให้ตลาดโดยรวมเนี่ยสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เรียกว่าบวกกว่า 8 จุดนะเรียกว่างานที่ต้องขอบคุณตัวของ AOT ปูนใหญ่ CPO นะครับตรงจุดนี้เรียกว่าถือเป็น ตัวที่ทำให้ภาพรวมเนี่ยยังสามารถเขียวขึ้นมาได้ถามว่ามีปัจจัยอะไรเป็นปัจจัยหลักทำให้ตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้นไหมนะฮะก็ไม่มีอะไรนะนอกจากเรื่องราวของตลาดหุ้นต่างประเทศก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นรวมถึงดาวโจนส์ล่วงหน้าก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับในส่วนที่ปัจจัยที่ ต้องมานั่งติดตามกันนะสำหรับในวันพรุ่งนี้ซึ่งจะเป็นวันที่มีการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินนะหรือว่ากนง.นะเรื่องเกี่ยวกับนโยบายอัตราดอกเบี้ยนะครับจะปรับหรือว่าลดหรือว่าจะคงที่นะจะเป็นอย่างไรก็ต้องมานั่งติดตามกันนะซึ่งตอนนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดัชนีอยู่ที่ 1,486.25 จุดนะครับเพิ่มขึ้น 8.20 จุดคิดเป็น 0.55% นะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 76,879.97 ล้านบาทนะครับในขณะที่5หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้นะอันดับ1นะครับปตท.ราคาหุ้นปิดที่38บาท75สตางค์ลดลง50สตางค์คิดเป็น 1.27% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 4,836.31 ล้านบาทอันดับที่2นะครับ K-Bank วันนี้ราคาหุ้นปิดที่131บาทนะครับลดลง1บาทคิดเป็น 0.76% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 3,037.98 ล้านบาทอันดับที่3นะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นคือตัวของ AOT นะครับต้องบอกเลยว่าราคาหุ้นปิดที่62บาทเพิ่มขึ้น1บาท25สตางค์คิดเป็น 2.06% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 2,409.89 ล้านบาทหลักทรัพย์ที่4นะครับที่มีมูลค่าการซื้อขายกันสูงที่สุดปัจจุบันนี้นั่นคือตัวของบ้านปูวันนี้ราคาหุ้นปิดที่10บาท80สตางค์ลดลง50สตางค์คิดเป็น 4.42% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 34.09 ล้านบาท หลักทรัพย์ที่ 5 นะครับที่ซื้อขายกันสูงที่สุดปัจจุบันนี้นั่นคือตัวของพลังงานบริสุทธิ์หรือว่า EA ราคาหุ้นปิดที่ 64 บาท 50 สตางค์ลดลง 75 สตางค์คิดเป็น 1.15% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 1,735.61 ล้านบาทนั่นคือ 5 หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้ต้องบอกเลยว่าวันนี้ตัวที่ บทบาทนะเรียกว่าคงไม่ใช่เพียงแค่ตัวใหญ่นั้นที่ได้รับความสนใจในขณะนี้ตัว ไซส์เล็กๆตรงนี้ก็ถูกขุดถูกปัดฝุ่นขึ้นมานะที่เห็นติดอันดับนะต้องบอกเลยว่าอยู่ๆ volume ก็มาในตัวของ B แรนนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท5สตางค์เพิ่มขึ้น7สตางค์คิดเป็น 7.14% เรียกว่าวันนี้ volume มาแบบว่าวันแรกนะพรุ่งนี้ต้องมานั่งดูด้วยว่าวัน พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะแต่ที่แน่เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับ อาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะกูรูประจำรายการกล้วยหอมกับกูรูช่วงแรกนะครับเพื่อจะมาทราบมุมมองว่าว่าทิศทางวันพรุ่งนี้ 1,500 จะแตะจะทะลุจะฝ่าได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายพูดคุยกับอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์สักครู่ครับ
ดีครับท่านบก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับเป็นยังไงสถานการณ์
สถานการณ์ก็ขึ้นตามเมืองนอกครับอาจารย์ไปไกลสูงสุดบ้านเราแค่ 1,496 แหมอีกนิดเดียวก็จะ 1,500 แล้วแต่ก็ ลงมาต่ำกว่า 1,490 จุดอาจารย์มาเนี่ย
เนี่ยฟังท่านบกบอกขึ้นตามเขาเนี่ยยังดีนะอุตส่าห์ตามเขาเนี่ยใช่ไหม
<laughs>
ดีกว่าอินดี้ว่าเขาขึ้นว่าเราลืมว่ามัน อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม พอตอนเขาลงนึกขึ้นมาได้เอ้าลงไง
ครับผม
นะแต่ว่า ก็อย่างเหมือนท่านบกว่าขึ้นก็ขึ้นไปแต่มา พอร่วมก็ดูเหมือนว่าหดตัวลงนะ
เหลือ 76,000
ไปทำการมาช่วงเช้าเนี่ยเห็นชาวบ้านร้านช่องเขาขึ้นเยอะของเราก็เลยเปิดไปไฮเรื่องของเรื่องเลย
ครับผม
เปิดปุ๊บขึ้นปั๊บโดดกันขึ้นไปเลยใช่ไหมวันนี้ ไปจาก1,490เปิดมานะแล้วก็ 1,496ก็
<laughs> ครับผม
ธรรมดา นักลงทุนมันมีประเภทนักลงทุนข้ามคืนเลยนะ ท่านบกรู้ไหมว่ามีนักลงทุนข้ามคืน
ไม่เขาไม่ค้างคืนเลยอาจารย์นี่ยังไง
มันมีประเภทชั่วคราวค้างคืน
โอ
พวกเล่นสั้น
้
พวกชั่วคราวคือมาเช้าขายสายซื้อสายขายข้าม มันมีอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่า short overnight trading เคยได้ยินไหม
มันเป็นยังไงครับอาจารย์ฮะ
short overnight trading คือซื้อข้ามคืน มันจะมี คือพวกนี้พวกมีกำลังซื้อมีกำลังเอาหุ้น แต่มันจะต่างกับพวกที่ว่า
อืม
day trading day trading คือ มันทุกวันนี้มันT+2ใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์ครับ
ซื้อวันนี้อีก2 วันไปจ่ายตังค์เงี้ย ไม่มีเงินจะเอาหุ้นหรอกซื้อกันไปเยอะๆก็เลยต้องขายกบมอบภายในวันเดียวเนี่ยพวก
<laughs>
day trading
โอ้ครับผม
พวกที่มาคู่กับ day trading คือพวกเขาเรียกว่าเป็น short cover night trading
อ๋อพวกถือข้ามคืนอย่างนี้ป่ะอาจารย์
พวกถือข้ามคืนพวกนี้คือยังไงคือว่าคอยเก็บศพท้ายตลาด
อืม <laughs>
เพราะมันมีสถิติว่า ไอ้พวกแก๊ง4 โมงเย็นที่ชอบมามอบตัวท้ายตลาด พวกนี้ก็คือว่ามาเก็บท้ายตลาด นะ หรือว่าดูทรงไหนตัวไหนดูทรงสวยเก็บท้ายตลาด ส่วนใหญ่พวกนี้คือเป็นพวกมีสายป่าน คือมีสตังค์จ่ายได้อาทิตย์บวก2เนี่ยสมมติซื้อเป็นล้านซื้อเป็น10 ล้านมีจ่าย แต่พวกนี้เขาชอบมาท้ายตลาด แล้วพอช่วงเช้าสบจังหวะว่า
อืม
sentiment ดี sentiment สวยบรรยากาศดีดาวโจนส์วิ่ง NASDAQ เขียวเอเชียลืมรับเนี่ย เป็นต้นว่าอย่างวันนี้ไงเปิดปุ๊บ บวกขึ้นมาเลยนี่15 จุด นะฮะ พวกนี้เอามาขาย
อืม
พวก short cover trading กลัวมาขาย ว่าผมรู้จักว่าพวกบางคนเนี่ยแล้วมันเล่นไปเล่นมามันมีเงินเป็น10 ล้าน100 ล้านเนี่ยคนเล่นกันอย่างเงี้ย
<laughs> เอาแบบง่ายๆนะพูดง่ายๆนะอาจารย์นะ
ผมต้องเรียกมันเรียกเฮียนะ เฮียร่วมเรียกมันเฮียร่วม
อ๋อเฮียร่วม
เพราะอะไรเพราะมันมาเก็บไอ้พวกแก๊ง4 โมงเย็นท้ายตลาด
<laughs> เฮียร่มเฮียปอเต็กนะ
พวกแก๊งเย็นว่าไปก็ เหมือนแก๊งเด็กแว้นไงแว้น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 ตอนเช้ามาบึ้นบึ้นแว้นใช่ไหม ออกตัวแรงช่วงเช้าบึ้นบึ้นแว้น นะ พอ4 โมงเย็นเก๊กเก๊กเก๊ก ไง เกียร์ร่วมก็มาเก็บศพ ตอนเช้ามาใหม่ก็เป็นอย่างเงี้ย
อืม
เกียร์ร่วมจะมีชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็โอกาสชกชนะมากกว่าเสีย
โอ
นะ
้
ในขณะที่ว่าเกียร์เดย์เนี่ยคือ ออกตัวไวอ่ะเขาบอกว่าอะไรนะม้ายังหงอ่ะพูดง่าย ม้าลงอย่างอะไรไม่ต้องพูดนะตอนจบ ส่วนใหญ่มีชีวิตในตลาดไม่ค่อยยืนยาว
นึกถึงแบบไปร้านเหล้าเลยเนาะโอ้โหแต่งสวยแต่งหล่อนะอาจารย์เนาะแต่พอ
เออ
ร้านเหล้าเลิกแค่นั้นนะโอ้โห <laughs> กลางปีกเลยนะ
เนี่ยประมาณนี้ เนี่ยผมเล่าให้ฟังคือจริงๆเรื่องพวกนี้มันอยู่ในตลาดมีมานานนะ
<laughs> ครับผม
แต่คนไม่ค่อยพูดถึงกัน เพราะอะไรวะอย่างท่านประกอบถึงเข้ารายการมาก็กราบสวัสดีท่านนักลงทุน ผมก็กราบสวัสดีท่านบก.ท่านนักลงทุนไม่มีใครกราบสวัสดีพวกนี้เลยนี่ ท่านนักกิจอะไรท่านนักพนันรายวันไม่มี ทั้งที่จริงๆแล้วคนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มใหญ่นะ
อืม
ที่ทำให้ตลาดหมุนเวียนพูดมานี่ก็เหมือน เยาะเย้ยถากถางที่จริงๆก็ไม่ใช่หรอก แต่ที่ผมเล่าให้ฟังคือผมเอาภาพของตลาดมาเล่นไว้แบบทำไมเป็นอย่างนี้ ก็คือเปิดปึ้งมาทำไมมันเปิดแรงว่าบึ้นบึ้นแว่นแว่นก็คือว่าพวก day trade เนี่ยเห็นบรรยากาศเขียวใสใช่ไหม
อืมครับผม
ทีนี้พวก commodity trading พวกเฮียร่วมก็ได้จังหวะโย
โอ้จัดการถ้าเอามันกำไรนะอาจารย์นะแบบโชะเลย
ใช่ แล้วก็เดี๋ยว4 โมงเย็นก็มาเก็บศพกันใหม่อย่างเงี้ยประมาณ
<laughs>
แล้วผมรู้จักคนพวกนี้จริงๆนะเป็นพวกผมเนี่ย
ดู
บางคนมันเงินไป100
อืม
ล้านไม่น่าเชื่อ มันก็เก็บ หอมรอมริบเก็บทีละ10ทีละหมื่นทีละแสนทีละล้านเก็บมาเก็บไปมีเงินไป100 ล้าน
อืมพูดง่ายอาจารย์นี่ดูสถิติแล้วเนี่ยโอกาสชกชนะสูงใช่ไหมฮะ
โชคชะตาสูงอ่ะเพราะว่า
อืม
มันมาเข้า มันเล่นไวแต่ว่า พวกนี้มันเล่นไวชนิดว่าเล่นไวมีเงินเอาไงเรื่องของเรื่อง
ครับผม
แรงกดดันมันก็ไม่ได้มากใช่ไหม ส่วนใหญ่ตอนที่มันเก็บ4 โมงเย็นก็ราคามันก็มักจะตกหนักกันใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับอาจารย์
พอตอนเช้ามาบรรยากาศดีอารมณ์ดีขึ้นเป็นส่วนใหญ่เป็นอย่างเงี้ย
อืม
เอาถ้ามันจะลงไปหน่อยนึงมันก็บอกไม่เป็นไรกูติดได้เพราะอะไรมันไม่มีแรง กดดันเรื่องนี้ว่าจะต้องมาทิ้งภายในวันเดียวใช่ไหม
ครับผม
แต่มันก็มีตังจ่ายได้วันสองวันก็ได้ขึ้นมาได้ทุนมันก็ขายเป็นลักษณะเงี้ยแล้วก็เอาเงินมาหมุนใหม่ลักษณะนี้
อืม โอ้ดูเหมือนกับไม่ต้องใช้ความรู้เลยนะอาจารย์เนาะ
ก็จริงๆมัน ความรู้ไม่ได้มีอะไรมากแต่เขาก็ใช้อยู่เขาดู เขาส่วนใหญ่เขาดูแท่งเทียนดูกงดูกราฟเขาดูอะไรนะ
อืม ครับผม
รู้เรื่อง อันนี้ที่ผมเอามาเล่าให้ท่านประกอบฟังนี่เผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่ชอบเล่นแนวเทรดนะ
<laughs> น่ารองเนาะฟังแล้วแบบเออ <laughs> ไม่ได้ก็เสียเอางี้แล้วกันเนาะ
ผมว่า เล่นกันกิเลสเคขะมันประเภท day trade แวดแวดบึ้นบึ้นก็ยังเล่นกัน
<laughs>
เปลี่ยนมาเป็นเฮียร่วมเฮียปอหน่อยดีไหมใช่ไหม
อืมครับผม
ต่อไปนี้ก็เป็นเฮียร่วมใช่ไหมก็ นี่ก็เป็น แนวทางแต่จริงๆ เทรดเดอร์ที่เทรดลักษณะนี้มีมานานแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่มีมีมาตลอด
ครับผม
ที่จนศัพท์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร copper night trader
อืม
copper night คือถือข้ามคืน ใช่ไหม ก็คือข้ามมาอีกคืนนึงก็วันรุ่งเช้าก็ขายเป็นลักษณะ
<laughs>
ก็เอาไปเป็นนิทานอุทาหรณ์
ครับผมเอออาจารย์ครับอาจารย์มองวันพรุ่งนี้แนวโน้มเนี่ยเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
นะ ก็ กรอบแกว่งอย่างที่ว่าที่เล่าให้ฟังไปวันก่อนนี่ก็คือว่า มัน ที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันจะมีแนวต้นแนวต้านอะไรอยู่แถว 1,480 นั่นหน่อย พอ ข้ามจากตรงนี้มันก็จะขึ้นมาโล่งๆที่เล่าให้ฟังใช่ไหม
ครับผม
ว่า กรอบบนก็จะเป็นแถวประมาณ 1,495 1,500แต่วันนี้ก็ขึ้นมาตามที่ว่านี่แหละนะ
อืม
แล้ว ถ้าพรุ่งนี้เป็นไง พรุ่งนี้ กรอบแกว่งมันก็จะ ยกมาเป็นว่า แนวลงแนวรับมันก็จะขยับไปเป็นแถวประมาณ 1,480 1,485 นะ ในขณะที่ว่า กรอบต้าน วันพรุ่งนี้อยู่แถวประมาณสัก 1,492 1,495 แล้วก็ดูทรงก็คงจะผ่านแล้วก็ขึ้นไปเล่นเหนือ 1,500 กันอีก
อืมครับผม
ก็กลับทิศทางเล่นเป็นขาขึ้นเป็นรอบใหม่นะฮะ
ครับผมได้ครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะต้องบอกเลยว่านักลงทุนคงทราบนะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคในการเล่นนะเรียกว่าก็เกิดขึ้นมานานนั่นแหละนะเรียกว่าณวันนี้ก็ยังคง เหมือนเดิมนะตรงจุดนี้เรียกว่าอาจารย์ก็ให้ทัศนะนะครับตรงจุดนี้รวมถึงแนวรับแนวต้านนะสำหรับตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้กันไปแล้วนะนี่คือช่วงแรกของรายการกล้วยหอมกับกูรูณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะแต่ผมมีของแถมนะครับเรียกว่าวันนี้เองทางด้านของ โบรกเกอร์หรือว่านักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์โกเบกหรือว่า GBS นะครับต้องบอกเลยว่านะเขามีการคัดหุ้นเด่นมาต้องบอกเลยว่า กรองมาอย่างดีเลยถือว่าอยู่ในกระแสนะได้ว่า หุ้นที่จะรับอานิสงส์นะครับจากกัญชงนะว่าเขาบอกเลยว่านำทีมนะโดย DOD นะอิชิตันคาราบาวโอสถสภาเซเป้นะฮะ ทริปเปิลดีนะว่า DDD นะฮะเดียวและก็ RBF นะในขณะที่หุ้นที่ได้ประโยชน์จากโครงการเราชนะนะครับนั่นคือตัวของ TNP KK CPO นะ BJC และ Macro นะครับตรงจุดนี้เนี่ยคือ หุ้นเด่นๆนะที่ทางด้านของโกเบกเขาจัดให้ตรงจุดนี้ด้วยว่าถือเป็นธีมต้องบอกเลยว่าอยู่ในกระแสนะสำหรับในการเล่นในการเทรดหุ้นในยุคนี้ณขณะนี้ครับผมนี่คือช่วงแรกของรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ